แต่เขาให้น่าเล่นอยู่นะต้นห้องตรงนี้นะครับไม่มีมังกรไม่มีอะไรมีแค่2ตัดกับปิงปองนะเพื่อนๆก็โอเคอยู่ด้อยกอง <laughs> พกแผะ สวย อย่านะกูนึกว่าจะกลัวโกงมาชนกูกูขอแบบเขาให้แบบยากๆได้ไหมไอ้เหี้ยปากดีจัดๆ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าที่ดีที่สุดในยุคนี้กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับเอาไปปรับปรุงนะครับประยุกต์หรือแก้ไขนำไปประยุกต์ใช้นะครับกับเทคนิคเดิมที่เพื่อนๆเคยใช้อยู่อาจจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมากับทุน200 บาทกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็จะมาเล่นตามเขาไพ่หลักกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เป็นต้นห้องนะเป็นแบบ แต่เขาไพ่น่าเล่นอยู่นะต้นห้องตรงนี้นะครับไม่มีมังกรไม่มีอะไรมีแค่2ตัดกับปิงปองนะเพื่อนๆก็โอเคอยู่นะครับเอาละสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากแบบเรียนรู้เข้าไพ่เก่งๆนะครับเรียนรู้วิธีสูตรการเงินดีๆกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับกลุ่มนำเล่นกลุ่มนำเล่นเรามีให้ของเอ็มพารวยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากคิดเข้าไพ่เองนะแทงตามพี่แกได้เลยนะครับพี่แกถือว่าแม่งปรมาจารย์นะแบบโคตรแม่นนะเพื่อนๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับโอเคมาเพื่อนๆตรงนี้นะครับผมไปนะครับดูไม้นี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อนๆมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ เปะมา โอ้โหมันป๊อกเก้าไปแล้วว่ะน้ำเงินป๊อกเก้านะครับตอนนี้ไม่ได้เล่นนะฮะตอนนี้โอเคเพื่อนๆดูจากทรงตัวนี้แม่งเขาไพ่แทงแบบง่ายจัดๆนะฮะเพื่อนๆแดงมาเป็น2ตัดแล้วก็เป็นปิงปอง2อันเท่านั้นนะครับนอกนั้นจะเป็น น้ำเงินแล้วก็2ตัดแล้วก็เป็นน้ำเงินจุดเดียวจุดเดียวโอ้โหห้อง นะฮะแต่น้ำเงินแม่งแบบ มันจะเป็นปิงปองไหมวะเพื่อนๆนะ ดูทรงๆน่าจะใช่ นะครับผม อ่ะจัดไปอย่าให้เสียนะครับตานี้ผมขอใส่ไปที่แดงนะครับเพื่อนๆหมดก็หมดตานี้นะครับผมมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนสีหรือเปล่านะครับจัดไปอย่าให้เสียนะจ๊ะเพื่อนๆจัดไปนะจ๊ะโบบะไปเลย ไปมาตรงนี้ เปิดหน้ามาก็ด้อยกว่าเขาด้อยกว่า <laughs> พกแปด8-6เพื่อนๆไม้นี้ไม้แรกของเรานะครับผมสวยงามอัตรามแท้เย็ดเข้นะครับกินนะครับไม้แรกกินตามระเบียบเซตเขาจนได้ <laughs> ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบ้านปานกระดงนะจ๊ะโอเคมาไม้ต่อไปของเราตรงนี้เพื่อนๆนะครับผมเขาไพ่หลักนี้แดงเคยไหลมาสอนครับรอบล่าสุดนี้นะครับมาดูตรงนี้3เกินนะครับไม่ขีดไหลมาเป็นมังกรตรงนี้ตัวทึบเป็นแดงด้วยครับมีแนวโน้มออกจะเป็นแดง2ตัดเหมือนเดิมนะฮะเพื่อนๆโอเคนะครับไปดูกันนะครับว่าจะเป็นแดง2ตัดหรือเปล่าครับใส่ไป390 บาทนะเพื่อนๆตานี้นะครับผมมา เป๊ะมาแล้ว9อย่านะ ขอบอกก่อนโอ้โห6-5มันจั่วโค้งไป สวยนะครับมันกินง่ายเหลือเกินเพื่อนๆโอ้โหมีอะไรที่ยากกว่านี้ไหมกูขอแบบเขาให้แบบยากๆได้ไหมเพื่อนๆน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยปากดีจัดๆนะเพื่อนๆนะ เอาละโอเคนะครับเพื่อนตั้งแต่เริ่ม เล่นมาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบเขาไพ่ต้นห้องนะครับเล่นมาตรงนี้เพื่อนส่วนมากนะครับ แดงนะฮะจะไหลมาแค่2แล้วก็ตัดไปเป็นน้ำเงินเลยนะฮะตานี้ผมขอใส่ไปที่น้ำเงินแล้วกันนะฮะเพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่านะจ๊ะโอเค ไป อย่านะกูนึกว่าจุดกลัวกงมาชนกูเย็นเช่นะครับปอกไปนะครับเพื่อนๆสวยงามอารามแท้ ว้า มือนี่ไปไว้อีกแล้วบอกกูนะฮะโอเคนะครับเพื่อนๆจัดไปนะครับผมไป ไม้ต่อไปมันจะไหลหรือเปล่าวะ เอาไม้นี้ผมไม่มั่นใจนะเพื่อนๆผมขอข้ามแล้วกันนะครับผมไม่มั่นใจว่าน้ำเงินมันจะมาเป็น2ตัดหรือมันจะเปลี่ยนไปเป็นแดงนะแต่ในใจผมชอบแดงมากเลยนะเพื่อนๆตอนนี้อ่ะมาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะออกอะไรนะครับถ้าออกแดงเสียใจไตหาเพื่อนจัดไปเสียนะครับโป๊ะมาตรงนี้โอ้โห8แล้วก็อะไร8แล้วก็7เป็น5แต้ม โอ้โหกูว่าแล้วไงมึงโอ้ ไอสัตว์เอ้ยกูว่าแม่งมาทรงเดิมๆตอนนี้ออกแดงชัวร์เพื่อนๆนะครับผมโอ้โหเย็ดเป็ดกูขอร้องล่ะ ไปนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับเขาไพ่แบบนี้1 2 1 2 1 2นะเพื่อนๆนะเขาไพ่นี้นะครับผมน้ำเงิน1แดง2น้ำเงิน1แดง2น้ำเงิน1แดง2มันเป็น1 2 1 2 1 2นะเพื่อนๆโอเคนะครับไป500 บาทนะครับได้ไหมนี่พอบวก5ไม้พอดีนะเพื่อนๆโอเคจัดไปนะครับผมขอแบบชนะเลยตามหากูนาสิเลนเลนต้าบางหันแล้วเลนต้าอีกรวยนะครับผมโคตรรวย7แต้ม7โอ้โหเจอ9ไปดิมึง ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆโอ้โหกูอยากให้แบบมีเขาให้แบบนี้ทุกวันนะเวลากูเล่นนะฮะเพื่อนๆโอ้โหมันกินง่ายเหลือเกิน นะฮะโอ้เพื่อนๆทุน200 บาทนะกว่าจะเอาสัก 2,000 ขาด5 บาทเดี๋ยวกูหาเอาตามท่อแถวนี้แล้วกันนะโอเคเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนอย่าลืมนะครับฝากไว้อีกรอบหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กลุ่มนะครับบอกเข้าไพ่นะครับศึกษาการเดินเงินนะหรือกลุ่มน้ำเล่นนะครับกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और पैसा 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 पैसा, सारी और।